สวัสดีค่ะเมเปิลจากช่อง Maple Story นะคะ ตอนนี้เมเปิลก็อยู่ที่ร้านแว่นตาโอลิเวียสาขาพระราม 5 เป็นสาขาใหม่ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการว่ากรอบแว่นสำหรับเด็กนะคะ ควรจะต้องเลือกยังไงบ้าง เป็นกรอบแว่นที่ออกแบบโดยนักทัศนมาตรนะคะ คุณสมบัติที่ดีจะต้องมีลักษณะแบบไหน ตามเมเปิลมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีนายแบบตัวน้อยนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
อาชิน่า
ก็อดซิลล่า แอบเขินแอบเขินข้างหลังเมเปิลค่ะก็เป็นกรอบแว่นตาสำหรับเด็กนะคะ สังเกตว่าสีสันจะสดใส แล้วก็กรอบแว่นเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้ขนาดนี้เลย180 องศาขนาดนี้ นี่ น้องกอซิลล่าชอบสีอะไรครับ ชอบสีแดงเหรอครับ หนูลองใส่ให้พี่ดูหน่อย โอ้ย หล่อจังเลย ตอนนี้เมเปิลก็อยู่กับคุณหมอนักทัศนมาตรนะคะ กับคุณแป้งน้องแป้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำร้านที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือแบบว่าต่อให้เด็กแบบว่ามีกิจกรรมเต้นกระโดดโลดโผนหรือว่าเตะบอลเล่นบาสเกตบอลเล่นยูโดขาแว่นจะไม่หักใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วกางได้ถึงขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะกางได้180องศาเลย
ก็คือขาตรงนี้มันจะไม่หักเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะอันนี้จะออกแบบมาเพื่อสำหรับเด็กเลยก็คือ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะทับยังไงมันก็จะไม่หัก
อ๋อเผื่อบางทีเด็กไปนั่งทับ
ใช่
ยืดหยุ่นสูงมาก
ใช่
เหมาะสำหรับเด็กกี่ขวบคะ
อันนี้เหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงอายุ8ขวบเลยค่ะ
อ๋อแล้วเห็นบอกข้อดีก็คือถ้าเกิดเขาทำกิจกรรมเนี่ยเราไม่ต้องกลัวแว่นหายด้วยอะไรด้วยเพราะเรามีตัวสายที่เปลี่ยนได้
ใช่
อ่ะนี่ อันนี้เราควรเปลี่ยนสายเมื่อตอนไหนดีคะ
ตัวนี้ควรเปลี่ยนสายเมื่อตอนที่คุณ เด็กเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดเด็กมีค่าสายตาก็สามารถใส่เลนตัวนี้ได้
ใช่ค่ะ
เด็กโตขึ้นมาหน่อยอายุมากกว่า8ขวบแล้วก็จะมีเลแบนมาแนะนำก็จะดูเท่มากขึ้นสวยมากขึ้น น้องก๊อตครับทำไม สายตาสั้นหรอทำไมคุณแม่ให้ใส่แว่น หนูสายตาสั้นไหม
เพราะว่าผมดูโทรศัพท์แล้ว เราแม่ให้ผม ใส่ครับ
อ๋อ หนูไม่ได้สายตาสั้น อันนี้คือเป็นแว่นที่แบบสำหรับกรองแสงสีฟ้านะคะ เพราะว่าเด็กๆสมัยนี้ติดเล่นเกม หรือไม่บางทีก็ต้องเรียนผ่านมือถือผ่านหน้าจอคอม ก็เลยแบบใส่เพื่อป้องกันแบบพวกแสงสีฟ้าไม่ให้ทำลายดวงตาสำหรับเด็กๆทุกคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่ห่วงเป็นห่วงสุขภาพสายตาของน้องๆหนูๆนะคะ ก็ควรที่จะตัดแว่นให้แบบนี้ เพราะว่าแสงสีฟ้าที่เล่นจากหน้าจอมือถือแล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยทำร้ายสายตามากนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้จอประสาทตาเสื่อมได้ อย่างน้องคนนี้ คุณแม่ก็เลือกที่จะให้น้องเนี่ยใส่แว่นไว้ตั้งแต่ช่วงเวลาที่น้องแบบเล่นเกมเล่นมือถือหรือว่าเรียนออนไลน์นะคะ ใครอยากแบบได้แว่นตาดีๆสำหรับเด็กอายุประมาณ1ขวบถึง8ขวบก็มาปรึกษาได้ที่ร้านแว่นตาโอลิเวียสาขาพระราม 5 คลิปนี้เมเปิลไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ